อ๋ออันนี้คือที่หนึ่งไร่
ผมไม่ค่อยได้มาที่นี่บ่อยนะครับ มาบางทีก็ สี่ห้าเดือนมาครั้งหนึ่ง
อืม
ที่นี่มาทีไรก็ขนลุกทุกที <laughs> เพราะว่า มันเป็นเหมือน เหมือนป่าดงดิบที่ ที่พ่อครูท่าน ได้ ดูแลรักษา โดยโดยก่อนหน้านี้ท่านมันไม่มีต้นไม้เลย ท่านก็ปลูกขึ้นมาทุกต้น
อืม
ดูแลต้นไม้ทุกต้น เวลาผ่านไป ยี่สิบสามสิบ ปี ต้นไม้ก็ดูแล
อืม
กลับมาดูแลท่านแทน
ครับ
โดยโดยความอุดมสมบูรณ์ก็ฟื้นกลับมา โดยการลงมือทำทีละเล็กทีละน้อย ก็ ที่นี่ พืชผักนี่ เห็นแล้วเราอยากจะหยิบมากินเลย เพราะว่ามันมันสะอาดและปลอดภัยครับ
ครับ
เดี๋ยวเรารอท่านที่นี่ก่อน
อืม
ที่นู่น ถ้าถ้าเทียบที่นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะที่บ้านดินก็แค่สัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าส่วนมากเนี่ย
<laughs>
ก็จะไปเลี้ยงควายกันแล้วก็ทำไร่ทำนาแล้วก็ ทำสวนยาง แต่ว่าถ้า
อ๋อ
ปลูกผักอย่างเงี้ยที่นี่คือระดับมือโปรเลย
อืม
ระดับที่ว่าดูแลมา สามสิบสี่สิบ ปีแล้วดินมันดีขึ้นดีขึ้น
อืม
หยอดจิ้มอะไรลงไปมันก็ขึ้นงอกงาม
นี่คือปลูก
อืมมันดูอุดมสมบูรณ์มาก อืมเสือ
ดูนะเอาไป
โอ้
ความจริงคนเดียวก็อิ่มนะ
เออ
เนาะเด็ดไปแล้วก็เอาไปหั่นหั่นหั่นชุบไข่แล้วก็ทอด ครับหวานกรอบอร่อยเคยมีคะน้านี่ที่ปลูกที่นี่นี่ใบอย่างนี้เลย
อืม
ต้นต้นเกือบเท่าแขนน่ะขึ้นมา
อืม อันนี้อันนี้คือมะละกอป่ะครับ
ครับ ครับมะละกอที่มีเม็ดหวานๆลงไปในพื้นที่แล้วมันก็ขึ้นมาเอง
อ๋ออันนี้มันคือต้นตัวผู้ป่ะครับ
น่าจะเป็นตัวผู้ไอ้ที่อันนั้นคือคือกระเทย
แล้วมันทำให้เป็นกระเทยได้ป่ะครับตัวผู้
ที่ ตัวผู้ทำให้เป็นกระเทยได้ไหมถ้ามันเป็นแล้วนี่เป็นไม่ได้
น่าจะต้องแม่
อืม
แต่ต้องทำตั้งแต่ก่อนที่จะปลูกก็คือต้องตัดรากออกก่อน
อ๋อมันตัดยังไงหมายถึงยังไงอะครับ
หมายถึงอ่าเราถอนต้นมาแล้วก็ตัดรากออกแล้วค่อยปลูกครับมันจะมีรากแก้วยาวๆของมัน
อ๋อต้องตัดหมายถึงตัดด้วนเลยหรือว่าตัดครึ่งครับ
ครับ ตัดตัดออกเยอะๆหน่อยให้มันไม่มีรากแก้ว
อ๋อ
ครับมันจะ
ให้มันเหลือแต่รากฝอยไว้
มันจะมีโอกาสเป็นกระเทยแต่ไม่ได้ฟันธงว่าเป็นกระเทย
อ๋อ โอเค
ครับ
อืม
โอเค
จะมีจะมีสูตรเสียบไม้ด้วยเสียบไม้ฟาง
อ่ะเดินมารอบนอก ผมก็เพิ่งมาเห็นนะเนี่ย
อันนี้อันนี้ต้นอะไรอะครับ
อ่าเป็น มะสังหรือกระสังครับ น่าจะใช่หรือเปล่า
ต้นใหญ่นี่ครับ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ก็คล้ายๆนะแต่ว่าไม่แน่ใจ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ต้องบอกเลยผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอก ผมก็เป็นลูกศิษย์เหมือนทุกท่านนั่นแหละครับลูกศิษย์พ่อครู แต่โชคดีอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน แล้วก็ เรา
แต่ใบมันจะอย่างเงี้ยคล้ายๆ
เราชอบพา แขกที่ไปหาเรามาเยี่ยมที่นี่เพราะว่า อยู่ที่นู่นมันไม่มีอะไรเราเพิ่งเริ่มต้นแล้วที่นี่ก็คือเริ่มต้นมานานแล้วเรา ถ้าถ้าใครได้ไปบ้านดินแล้วมาที่นี่เนี่ยมันเหมือนมาตอกย้ำว่าเออเรา เราทำใน แนวทางที่ถูกต้อง ก็คือมีคนที่เขาทำแล้วทำให้ดูอยู่ให้เห็นแล้วสำเร็จขึ้นมาแบบเนี้ยพามาดูพามาให้ได้สัมผัส ถึงจะเชื่อมั่นคือมันเป็นการสร้างความเชื่อมั่น นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเก่งกันทุกคนแล้วแหละ
ปรับไงปรับความแรง
โอ้ยด้วยดีครับ อยู่นาน
นี่ไง
แต่ไม่ได้เป็น
ช้างร้อยปี
สนิท
เห็นไหมช้างร้อยปีนี่
มันต้องบรรยากาศแบบนี้ครับ อ่ามีป่าล้อมรอบนะครับ
ดูนี่ ช้างร้อยปี
แล้วก็มีสวนผักมีบ้านพัก
ช้างร้อยปีอืม
อย่างเงี้ยครับ เปิดประตูเข้ามาปุ๊บเก็บผักปุ๊บอ่าใส่กะละมังแล้วก็เอาเข้าครัวไปผัดไปปรุงอย่างเงี้ยแหละครับ
เออทำทีเดียว
ผมว่าอย่างเงี้ยคือชีวิต ชีวิตมันต้องใช้แบบนี้ครับ ถ้าเรายังพึ่งอ่าแกงถุงข้าวถุง อาหารตามท้องตลาดอยู่ โอกาสที่เราจะป่วยเนี่ยมันมีเยอะ เพราะว่า เราเหมือนที่พ่อครูบอกว่าทุกอย่างมันเคลือบด้วยสารพิษหมดเลย บางสารบางตัวเราไม่รู้ด้วยซ้ำเราไม่เราแทบจะไม่รู้เลย มันแฝงมามันเคลือบมามันปนมานะครับ พอไปสะสมในร่างกายขับไม่หมด บางคนอายุ แค่ยี่สิบกว่าก็เป็นโรคไตไตเสีย มีมีมีน้องผมมีหลานอยู่คนหนึ่งที่ที่ทำงานในหมู่บ้านนะเขาขับแทรกเตอร์ ทุกวันกินข้าวน้อยมาก กิน ขับรถบรรทุกดินนะ กินเอ็มร้อยกระทิงแดง อ่าน้ำแข็งหรืออะไรพวกเนี้ย กินทุกวันเลย เครื่องดื่มชูกำลังเพื่อที่จะขับรถบรรทุก อายุยังไม่ถึงสามสิบตอนนี้ไตพังเลยครับ ต้องฟอกต้องเปลี่ยนไตรอเปลี่ยนไต จาก คนวัยรุ่นที่ควรจะอยู่ได้สักเจ็ดสิบแปดสิบร้อยปี ก็คือยี่สิบสามสิบนี้ก็ป่วยแล้ว บางคนเป็นเบาหวาน เป็นความดันก็เป็นตั้งแต่ยี่สิบกว่าก็เป็นแล้ว เพราะว่าทุกวันนี้อาหารมันเปลี่ยน
ครับ
ถ้าเรามุ่งแต่หาเงินอย่างเดียวโดยที่ไม่ดูแลสุขภาพนะ วันหนึ่งเราต้อง เอาเงินมารักษาเรา ซึ่งมันไม่คุ้มเลย
ครับครับใช่
ก็ใช้วิธีปลูกแล้วเก็บกินครับ ให้แมลงแบ่งแมลงมันกินบ้าง แบ่งหนอนกินบ้าง เรากินบ้างครับ
นี่ใครปลูกผัก แนวปลูก เนี่ยเนี่ยปลูกเน้นปลูกไว้กิน
โอ้ใช้อิฐบล็อกอย่างนี้ก่อก็ดีนะ
อ่าที่คิดว่าจะขึ้นยกแปลง
เออผมว่าเอา
อันนี้นี่คือเครือทำถาวรไง
ไม่ต้องซ่อม ไม่ต้องซ่อมแปลงเลยครับ
ครับ
ทำทีเดียวจบ
ครับ จบเลย
แล้วปรุงดินในพื้นที่จำกัดนั้นปรุงปรุงปรุงแล้วก็ปลูก
ครับ เพราะได้ยินข่าวว่าถ้าเราไม่มีก่อดินขึ้นมามันจะโดนพวกเชื้อราอะไรเยอะจากน้ำฝนอย่างเงี้ยครับถ้าแบบนี้มันจะดีกว่า
ผมว่ามันก็ดีกว่าหลาย ๆ ด้านนะทั้งทั้งเรื่องด้านนั้นด้วย
ครับอ่า ครับ
แล้วก็การดูแลก็สะดวกสบาย
อืม
เห็นเห็นบอกว่าทางทางอีสานแบบนี้ดีตรงที่ว่ามันเก็บน้ำอะไรได้ดี
อ๋อ
ครับ
อ๋ออ๋อเก็บน้ำมันมันไม่ซึมออกไปข้างนอกเยอะ
หมายถึงทำแบบนี้ใช่ ใช่เพราะว่าแถบนี้มันน้ำน้อยอะครับ
อ่าครับครับครับ
เออเราไม่ได้น้ำเยอะ
อืมอืม
อืม แต่นี้เออลงไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อครึ่ง
แล้วก็ใส่ เราอีสานมันดินทรายด้วยครับถ้าไปทำแบบอย่างนี้มันจะแบบเหมือนเราใส่ปุ๋ยไปมันก็ได้แบบ
ครับอืมอืมอืม
อยู่ในพื้นที่
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เออ
เต็มเต็มครับอ่าอ่า
ไม่ละลายออกไป
เออผมว่าเออดีดีผมคิดเอ๊ะแปลงยังไงถึงจะดี
ไม่ซักออกไม่ไหลออก
น้องก็เห็นว่าเหมือนว่าเป็นแบบ
อ่าเป็นสลัดชนิดหนึ่งครับ
เป็นแบรนด์
สลัดชนิดหนึ่ง
แบบกวางตุ้ง
สลัดชนิดหนึ่ง ซึ่งเราเด็ดใบนี้ชิมได้เลยครับ
ฮะ
ถึงไม่ค่อยมี
เป็นผักสลัดครับ
เดินเดินไปดู
อ๋อ
อยู่ในสายพันธุ์ของสลัด
ก็จะเก็บเมล็ดแล้วก็ปลูกอีก
จืดจืด
คะน้าก็ชิมได้เลยนะครับ
อ๋อผักสลัดอ๋ออ๋ออ๋อ
จืดจืด
เคยเคยเห็นในในในห้างอยู่สบายนี้
คะน้า
ที่นี้ขึ้นเนี่ยจะขึ้นง่ายไหมครับพวกนี้
กวางตุ้งกวางตุ้งอืม
ที่ว่าเอาเอาเอาเม็ดมันไป โรยต่อแล้วก็ปลูกต่อ
ขึ้นขึ้นง่ายครับ ควรเก็บปีต่อปี หมายถึงว่าเม็ดแก่ปุ๊บก็เก็บ
ครับ
แล้วก็ปลูกปีต่อปี ถ้าถ้าสองสามปีอัตราการงอกก็จะลดลงเรื่อยๆ ถ้าเราปลูกเยอะๆ
อืม
ก็ควรจะมีแปลงเมล็ดพันธุ์แบบนี้
ครับ
นะครับ แล้วก็
อืมเจ๋ง
ส่วนอื่นเก็บหมดที่เหลือไว้เก็บเมล็ดก็ส่วนหนึ่ง ถ้าเราซื้อใหม่เรื่อยๆเนี่ย
อ๋อ
มันก็ค่าเมล็ดพันธุ์แพงมากๆอ่าซองยี่สิบบาทได้ประมาณสิบแปดเมล็ด
ครับ
เนี่ยครับ
ไปให้ที่ร้านเขาดูก็คงรู้จักอะเนาะ
<laughs> ยังเม็ดเล็กๆ ผมไปเพาะซื้อซองยี่สิบบาทไปปลูกได้แค่สิบต้น <laughs> ขึ้น ถ้าอย่างนี้นี่โอ้ต้นหนึ่งเป็นพันๆเม็ดเลย
มันต้น มันมันชื่ออะไรนะครับอันนี้อะไรนะ
สลัดครับ
สลัดธรรมดาในนี้นะ
น่าจะเป็นตระกูลพวกสลัดแก้ว
เป็นผัก ผักสลัดแต่ว่า
เออให้ร้านเขาดูเขาก็น่าจะเข้าใจนะ เออ
สลัดเขียว สลัดแดง สลัดแก้ว
อืมผมว่ามันเหมาะกับพื้นที่ มันสวยดี โอ้ดูไปต้นต้นไผ่โอ้โห ต้นหัก
เป็นเป็นกลุ่มของ ที่มานี่ทำอะไรอยู่นะ
อ่า ผมผมอยู่สุรินทร์ครับแล้วพวกน้องพวกนี้เขาเป็นโครงการคนกล้าคืนถิ่นนะครับ
เออ
อ๋อครับ
โครงการคนกล้าคืนถิ่นซีซั่นสองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซีซั่นสองแล้วเขามาลงพื้นที่เหมือนกับ
ลงแปลง
ลงแปลงทำจริงห้าเดือน แต่ตอนนี้เพิ่งครบก็คืออยู่กันครบห้าเดือนแล้วแล้วก็
ครบแล้ว
อ่าไม่รู้จะเอายังไงกันต่ออะไรประมาณนี้ครับ อืมแล้วพอดีพื้นที่ที่ลงแปลงเนี่ยอยู่ใกล้บ้านผม
ครับ
ครับแล้วเอ่อ พอดีเขามาช่วยผมผมทำบ้านดิน
ครับ
เขามาช่วยเหยียบเมื่อเช้านี้ครับแล้วก็เลยพอดีเออน้องฟิล์มเขาชวนมาที่นี่ ก็เลย
รู้จัก
มา
ครูบาอยากจะมาดูเหมือนกัน
เออก็เล่าให้เขาฟังว่าเออเนี่ยตอนบ่ายว่าจะมาที่นี่เขาก็เหมือนแบบอ่ะอยากมาด้วยก็เลยมาด้วยกัน อืม
ของของคุณโจเขาก็แบบคือคนเมืองไงครับ
ครับ
แล้วก็ เบื่อชีวิตในเมืองคนผู้จบปริญญาตรีมีงานประจำเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อยากจะเปลี่ยนชีวิตกลับมาที่บ้านต่างจังหวัดอะไรเงี้ยคือเขาเป็นคนแบบรุ่นแรกๆที่แบบ เป็น คนที่กล้ากลับมา
คนกล้ารุ่นแรก
ท้องถิ่นครับ
ตัวกินมะเขือ
กล้ากลับกล้ากลับมาอยู่บ้าน
กินมะเขือ
<laughs>
ตัวเอง
ไม่ได้
ใช่แล้วก็
หนีจากในชีวิตในเมือง
อืม
เอ่อ
นี่นี่นี่
รู้จักกับน้องฟิล์มที่ตอนนั้นแก้วเขาไปอบรมที่ศูนย์เน็ตนะครับโซลาร์เซลล์กับอาจารย์นันนี่แหละครับ อืมน้องฟิล์มนี่ก็สุรินทร์เหมือนกัน
อืม
แล้วก็ตามผมมาช่วยทำบ้านด้วย
ครับ
อืม ก็เลย
กำลังถูกจับอยู่ตอนนี้
คุยกัน
ฟิล์ม
<laughs>
ข้อหาอะไรไม่รู้ที่ ทำธุรกิจ
อ๋อ ทำธุรกิจไอ
ฟิล์มรัฐภูมิเหรอ
ใช่ครับ <laughs>
อ๋อ
กำลังล่าตัว
มีไม่เยอะเนาะทุกวันนี้ที่แบบวัยรุ่นรุ่นเราเนี่ยจะมาทำกัน ส่วนมากก็
ใช่ใช่ครับพี่
ส่วนมากผมว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
คนบ้า
ก็จะไปอยู่ในเมืองมากกว่า
อย่างพวกเรานี่ก็ทำงานทำการกันหมดแล้วครับเออแต่เบื่อชีวิตในเมือง อยากกลับมาอยู่บ้านแต่ว่าเราไม่รู้จะกลับมันยังไงต้องหัดเรียนรู้วิธีทำพวกเกษตรพวกเนี้ยครับเออ
ไม่รู้จะเริ่มต้น
ต้นมะพร้าว
ก็ตามไปหาดูปลัดท่านต่างๆจังหวัดต่าง
ต้นมะพร้าวมันบ่งบอกถึงอะไร
ผมว่า การผลิตอาหารเนี่ย จำเป็นมากๆเพราะว่าคนเราเกิดทุกวันเกิดทุกวันแล้วก็ต้องกินเช้าเที่ยงเย็น
ดูมันแปลกไหม ต้นแถวบ้าน แต่ต้นตอนบ้านผมเด็กๆก็ต้นสูงนี้แหละ
ๆครับ
ถ้าเราผลิตอาหารได้เนี่ยผมว่าเราอยู่รอดได้เลยนะ
แต่มันแต่ใบเนี่ยดูใบใบ แต่ใบ มันมันหมายหมายถึงว่ามันแรง
กินใบไม่ใช่เหรอ
ผมอยู่แต่ในกรุงเทพเนี่ยก็มองไปไหมอาหารทุกอย่างนี่
หรือว่ามันเป็นอะไรหรืออากาศ
<coughs> มันเป็นสารพิษหมดเลยนี่
หรือแดดมันแรง
เออก็เลยทำยังไงดีเราถึงจะมีอาหารปลอดภัยกิน
ปกติมันคือมันผิดปกติไง
เออก็เลยก็เออเกษตรนี่ก็เป็นทางเลือก
มองไปมัน เออมันเยอะ
ที่ดีเลยที่จะมาทำอาหารกินเองอะไรเงี้ย
ใบใบที่แห้งมันไม่ได้เยอะขนาดนี้เออใช่
อืมเยี่ยมครับต้องชมเลย
แล้วพี่ <coughs> แปลงผักของครูบาก็มีประมาณนี้แถวนี้เหรอพี่
มีมีมีส่วนนี้เป็นหลักครับแล้วก็มีรอบๆนี้ทั้งหมดเลยแต่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำเป็นหลัก
มี ครับ อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวเดิน
แล้วจริงๆจริงๆครูบาเออมี
เดินเดิน
คนที่แบบดูแลนี่เยอะไหมครับคน
น่าจะประมาณสองร้อยตัด
อู้
โอ้
ศูนย์ออกหมดเลยสองคนสามคนนี่แหละ
อ๋อ
อ๋อ
โหแต่พื้นที่ก็ใหญ่มากเลยนะครับ
พื้นที่ใหญ่แต่ว่าที่ส่วนมากจะเป็นการปลูกป่าสักเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหม แตกต่างไหม
เก้าสิบเก้า
อืม
ครับเก้าสิบ
เปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
อันนี้ต้องหวานกรอบ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี้ปลูกป่าแล้วก็
ลูกใหญ่ว่ะ
อาศัยป่านี่เลี้ยงสัตว์
ลูกใหญ่แต่ก็ไม่แก่
อาศัยป่าในการ
อืม
ดินเขาดีไง
เก็บ
อืม
ลูกไม้เมื่อก่อนแกเก็บลูกไม้แล้วก็มาเพาะจากนั้นก็เริ่มปลูกผักอาหารอยู่ในนี้ทั้งหมดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
เท่านั้นแหละ
<coughs>
ครับ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ในการทำ เขาเรียกว่าทำอะไรนะที่เป็น วนเกษตรอ่ะ
วรเกษตร
อืม
อืม
อาศัยต้นไม้เป็นหลัก
ครับ
แล้วก็ทำอยู่ทำกินในนะ มีไม่กี่คนที่ทำแบบนี้นะ แต่ว่า ในในอีสานบ้านเราเนี่ยก็ มามาที่นี่แล้วก็ กลายเป็นลูกศิษย์ลูกหากันทั้งประเทศเลย
ครับ
อันนี้คือผ่านมากี่ปี
สามสิบห้าสามสิบหกปีครับ
ต้นมา สาม
เมื่อก่อนผมอยู่ประถมเนี่ย
คนร้อย สามสิบกว่าปี
แถวนี้เป็นป่ายูคาลิปตัสเพราะว่ามันปลูกอะไรไม่ได้เลยแกก็ปลูกยูคาลิปตัสเราก็มาหายิงกิ้งก่าแล้ว
อืม
เก็บมิ้ม ขึ้นไปแล้วก็โน้มลงหักตก อยู่เราเกิดที่นี่ไงเราก็โตที่นี่
อืม
แกก็ปลูกอย่างอื่น ทยอยตัดยูคาขายมีรายได้แล้วก็ ปลูกต้นไม้อย่างอื่นเสริมขึ้นเสริมขึ้นจนเนี้ยยูคาไม่ค่อยมีแล้ว
อืม
มีไม้อย่างอื่นขึ้นมาแทนเพราะว่าเมื่อก่อนมันปลูกอะไรไม่ได้
ครับ
ปลูกได้แต่ยูคาครับ
อืม
อืม
แกก็เลยเอายูคามาลง ก็ทยอยตัดยูคาออกปลูกอย่างอื่นเสริมขึ้นมาจากนั้นผักก็ขึ้นได้อะไรก็ขึ้น
มันแห้งแล้ง ลูกค้ามันง่ายอะทนแล้งทน
อืม
ได้หมดครับ
อืม
อันนั้นอาจจะเป็น
ตาม
เขาฮิตตั้งแต่นั้นแล้ว
มันเป็นยุคแรกๆที่ยูคาเข้ามาแหละแต่เขาแบบไม่รู้จะทำอะไรราคาดีด้วยมั้ง
ตอนนั้นอีสาน
เลยต้องปลูกแห้งแล้งด้วย
ทำเรื่องโครงการอีสานเขียว
<coughs>
อีสานจะเป็นที่ราบทุ่งกุลาที่ไม่มีต้นไม้เลยอะไรก็ขึ้นยากก็เอายูคาไปลงก่อน
อ๋อ
ตามคันนา
อืม
แถวอีสานแถวนี้ก็เริ่มตรงไม่ปลูกตามคันนาแล้วมีที่ดินก็ปลูกเป็นแปลงใหญ่ๆ ครับ ยูคารู้สึกว่ามันจะมีอยู่เป็นหลายร้อยสายพันธุ์หกเจ็ดร้อยสายพันธุ์
อืมอืม
ที่บ้านได้มาต้นหนึ่ง
อืม
เป็นต้นที่แมลงชอบมาก
เอา <laughs> โชคดี
ใบไม่มีกลิ่นเลย
อืม
อืม
พ่อครูให้ไป ได้ไปต้นหนึ่ง
มันเลยชอบมากเอาไปทำอะไร
เอาไว้ดักไว้ไว้ดักแมลงไว้ดักแมลง
อ่ามันเป็นต้นที่เนื้อเป็นสีชมพูสวยเลยเนื้อไม้ครับ
นะครับอ๋อ
ยอดก็ชมพู
เอาบอก
ไม่มีกลิ่น
แต่แมลงอ่ะกินใบอย่างสุดๆเลยไม่มีน้ำมันหอมระเหย
ก็ดี ก็คือก็ดีก็คือเอาไว้ดักแมลงไม่ให้มันกระจายไปที่อื่นใช่
แสดงว่าแมลงมันก็ไม่มากวนในแปลงผักเราเลยเดี๋ยวคะใช่ไหมเพราะมันก็ไปอยู่
มันขยายพันธุ์มันกินแล้วมันไข่ได้ไหม
อ๋อเหรอ
แล้วพี่เอาไปปลูกทำไมอ่ะ
นึกว่าจะดี
เออมันมันเป็นพันธุ์หายาก
อ๋อมันแปลกดีอ๋อเลี้ยงของแปลกอ๋ออ๋อ
จริงๆมันมีพันธุ์ที่แบบมีสามกลิ่นก็มีนะกลิ่นตะไคร้กลิ่นยูคากลิ่นอะไรอยู่ไม่รู้
อ่า เหรอ
ที่เด็ดมาปุ๊บขยี้ขยี้แล้วหอมเหมือนตะไคร้หอมเลย
อืม
ครับยูคา ที่นี่ก็น่าจะมีอยู่ตรงไหนไม่รู้
อืม
อืม
ที่นี่ก็กลั่นน้ำมันด้วยหรือเปล่าคะ
พาไปดูแพะ
ไปค่ะ
อ่าผมเคยได้ยินนะว่าที่นี่เขากลั่นน้ำมันยูคาด้วย
ใช่ใช่